เป็นเศรษฐีนะครับ นะฮะ นั่นแหละครับ มันมีที่ไปที่มานะครับ เขาเช็คกัน เขาหาข้อมูลกันจนละเอียดนะครับ หลายคนที่เอาผมไปเล่น เยอะไหมเยอะ แม้กระทั่งอยู่ในสายเดียวกัน อยู่ในด้านเดียวกัน ทำ YouTube เช่นกันนะครับ แค่ประเด็นที่มาวิเคราะห์วิพากษ์โจมตีกัน เฉพาะเรื่องเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ทำไมชัยชาแนลถึงโดน ทั้งๆ ที่ผมพูดทุกครั้งนะครับ ให้เกียรติทุกช่อง ไม่เคยไปลบหลู่ดูหมิ่น ไม่เคยต่อว่าอะไรใคร แต่หลายคนที่เอาไปเล่นเยอะไม่เยอะ แม้กระทั่งบางคนที่ผมนับถือยังเอาผมไปเล่นนะครับ ผมถามจริงๆ เถอะครับ ผมเคยพูดในไลฟ์สดทุกครั้งว่าการที่จะเอาใครไปเล่น คุณโดยเฉพาะผมเนี่ย เอาผมไปด่าไปว่า ผมบอกแล้วว่าพูดเยอะไม่ดีนะครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนประเด็นเลย หักทิ้งเลย <laughs> นะ เดี๋ยวเป็นประเด็นกันนะครับ ไม่อยากให้มันเป็นประเด็น เปลี่ยน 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 นิยายนะจ๊ะ นิยาย นิยายเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้เนี่ย เห็นไหม ตัวหนังสือเขามีจริงๆ นะฮะ ผมอ่านตามบทนิยายนะ เขาตามบทผู้กำกับเขาเขียนไว้ ผู้กำกับหนังนะฮะ ผู้กำกับหนังไม่ใช่ผู้กำกับภาคนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ผู้กำกับสถานีนะฮะ ผู้กำกับหนังหรือผู้กำกับบทละครเขาเขียนให้อย่างนี้นะฮะ ผมเป็นคนอ่านบทนิยาย ผมก็ต้องเอาบทนี้มาขึ้นอ่านนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับนะฮะ ใช้ดุลพินิจ ใจ FC ผมพูดเสมอว่าการที่เราจะได้ FC มา คุณจะได้ถ้าคุณไม่ได้ให้อะไรกับเขา คุณจะได้แต่ตัว แต่คุณไม่ได้หัวใจ FC ใช่ไหมครับ สำคัญประเด็นต่างๆ อะไรก็ตามนะครับ หนักนิดเบาหน่อยอภัยกันครับ ทุกคนที่มาวิเคราะห์ ทุกคนที่มาเล่านิทานหรือเล่านิยาย ทุกคนล้วนแต่ช่วยลุงพลทั้งนั้น เพื่อให้มันกระจ่างชัดเจนขึ้น การไลฟ์สดของแต่ละช่องวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างนะครับ ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูทุกช่อง แม้กระทั่งช่องผมเองก็มีเจ้าหน้าที่มาดู มาเช่นกันว่าคุณจะวิเคราะห์แล้วเป็นอย่างไร นิยายที่คุณเขียนมันน่าฟังไหม <laughs> นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ ที่สำหรับคำชมเชยนะครับ ว่าแม่นิทานมึงน่าฟังจริงๆ <laughs> ก็ดีสิครับ มันน่าฟังใช่ไหมนะครับ ฟังเยอะๆ นะครับ <laughs> ไม่ต้องมานะฮะ ให้นั่งฟังในไลฟ์สดเฉยๆ ไม่ต้องให้มานะครับ นะครับพ่อท่านบอกว่านะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราจะไปมั่นใจในตัวเราเองว่าข้อมูลทุกอย่างเราหามานั้นชัดเจนแล้ว ข้อมูลทุกอย่างที่เราได้มาจากจุดจุดหนึ่งชัดเจนแล้ว จงหาข้อมูลหลายๆจุดแล้วเอามารวมกันตัดเอาประโยคสำคัญมาต่อจิ๊กซอว์แล้วทุกอย่างจิ๊กซอว์มันจะเปิดเผยรูปภาพของมันเองนะครับคำพูดนี้มีคนหนึ่งท่านเคยพูดไว้กับผมว่าพยายามหาจิ๊กซอว์มาต่อให้มันครบแล้วเราจะรู้ว่าบทละครหรือนิยายหรือภาพที่มันแฝงที่มันซ่อนเร้นอยู่ในจิ๊กซอว์นั้นมันคืออะไรนะครับทำให้สายข่าวเขาวิ่งหากันต้มต้มต้มโอ้ยน่าสงสาร แดดร้อนก็ร้อนใช่ไหมดีนะน้ำมันไม่แพงนะครับชาวบ้านเขามีน้ำใจครับนะเขาก็เอาน้ำมาให้ดื่มให้ทานพูดคุยกันอุ้ยสนุกสนานขอบคุณครับได้ยินข่าวว่าลงไปอีกแล้วใช่ไหม <coughs> นะลงไปอีกแล้วก็ลงไปครับนะครับลงไปครับทำให้มันชัดเจนขึ้นนะชัดเจนขึ้นถ้าชัดเจนตัวไหนก็ส่งมาให้ชัยชาแนลบ้างนะจะได้วิเคราะห์ <laughs> ส่งมานะครับเขาทำทุกอย่างนะครับให้คดีนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นเขาอยากเปิดเผยอะไรตั้งหลายอย่างนะครับอยากรู้ว่าอะไรใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนแนะนำให้ทำคดีต่างๆใครเป็นคนแนะนำให้ทำอะไรที่รู้ทันเกมของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างนะครับนะหยดบ่อยๆระวังมือลั่นนะ <laughs> น้อง <laughs> จริงๆครับนะเขาบอกอย่างนี้จริงๆครับเขาอยากทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะครับท่านอยากว่าอยากรู้ว่าทำไมบุคคลธรรมดาถึงรู้วิธีและขั้นตอนการทำลายหลักฐานขนาดใส่ถุงมือเลยเหรอนะครับมันต้องใส่ถุงมือการทำความสะอาดมันถึงจะหาหลักฐานไม่เจอเคยเจอไหมครับเคยเข้าไปดูไหมครับห้องชันสูตรอะนะชันสูตรพริกอะไรนี่แหละพริกเผ็ดชันสูตรพริกเผ็ด <laughs> เขาจะต้องใส่ถุงมือเพื่อจะทำการชันสูตรพริกเผ็ดใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้มีลายนิ้วมือหรือมีหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่ต้องใส่ทุกอย่างให้รัดกุมเพื่อจะไม่ให้มีอะไรนะครับตกหล่นลงไปหรือมีลายนิ้วมือไปติดอยู่ใน สิ่งที่จะต้องชันสูตร พลิกแพลง นะครับ <laughs> นั่นแหละครับ และบุคคลธรรมดาน้อยคนที่จะรู้ เพราะทำไมครับ หลายคดีที่เกิดขึ้นเขาใช้จุดนี้เป็นจุดเช็ค แต่คดีของน้อง ลำไย นะฮะ <coughs> จะหลุดอยู่เลย คดีของน้องลำไย ก็เช่นกันครับ เป็นคดีที่โคตร เนียบเลย นะครับ ถ้าท่านนี้นะครับ ถ้าผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่พูด ประเด็นนี้ขึ้นมาถ้าผมไม่ตัดสินใจ replay ไปดูอีก คงไม่รู้ว่าคำพูดนี้ออกจากท่านนะครับ มันถูกยกขึ้นมา น่าสนใจ นะครับ ท่านพูดไว้มันใช่ นะครับ แต่ใครจะคิดอย่างไรผมไม่สนแต่คิดว่าประเด็นที่ท่านพูดมันตรง และมันใช่กับสิ่งที่เราคิดเช่นกัน นะครับ มันตรงมาก นะครับ ประชาชนธรรมดาไม่รู้ขั้นตอน ประชาชนธรรมดาไม่รู้ขั้นตอน ถ้าเป็นโจรโดยสัญชาติ ถ้าเป็นโจรอาชีพ อย่างไรมันก็ไม่เนียนขนาดนี้ มันก็ไม่เนียนขนาดนี้ แต่ที่โจรสมัครเล่น ไอ้คนนี้ หรือไอ้ทีมนี้ที่มันทำท่านพูดแม้กระทั่งว่าไอ้งานนี้ทำกันเป็นทีม เขาทำกันเป็นทีมทำการวางหมากวางเกมไว้จนเนียบ จนมาถึงขั้นตอนการทำลายหลักฐานถือว่าฝีมือ